สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ มื้อนี้แอดมินพ่อเฮงนะครับ ผมจะพาพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ มาตามตัวเลขของน้องแทนลูกน้าจอยนะครับ เพราะว่าวันพระเมื่อวานนี้นะครับ เพิ่นก็ได้ไปหาปู่และเด้อได้สองตัวได้หางเดียว จะเป็นตัวใดไปฟังเบิ่งนำกันเลยครับ
มาหาอยู่บ้านเด้อค่ะได้ยินข่าวว่าน้องแทนไปสื่อสารกับปู่มื้อนี้เป็นวันพระเนาะวันพระใหญ่ซ้ำเนาะ
แม่นค่ะ แม่น
นะคะวันที่ผ่านมานี่เด้อพี่น้องน้องแทนไปสื่อสารกับปู่ ได้3ตัว792นะคะเลขออก93พี่น้องเอ้ยแต้มเดียวนะคะ เนาะ
แม่น
บ่มีคนซื้อขึ้นซื้อลงเลยเนาะน้าจอย
แม่น
น้าจอยได้ซื้อว่า93 ซื้อแต่92
บ่ได้ ซื้อแต่92
เสียดายเนาะแต้มเดียวแล้วก็เป็นบนซ้ำเนาะ
แม่น แม่น
โอ้ตั้งแต่ นี่มาน้องแทนบ่เคยบอก3ตัวเนาะ
แม่นค่ะ
มีวันนี้บอก3ตัว
แม่น
คันคุยเพิ่นฉลาดซื้อขึ้นซื้อลงเนาะ เสียดายให้โอ้ย มื้อนี้ไปหาอยู่หน้ากะอันผู้เจ้าว่าคันได้ออกไปหาผู้ขาวมันบ่
แม่นค่ะ
อันนี้อย่าบอกด้วยว่าไปมาค่ำๆนี่
ไปมาคำ
บ่มืดติ
บ่
เพิ่นไปแล้วเพิ่นว่าจังใดงวดนี้ มื้อนี้เป็นวันพระใหญ่ซั่น15ค่ำ
เพิ่นว่าอันเห็นเด็กน้อย
ฮะ
เพิ่นว่านั่น อันนั่นเด็กวางสิ
เด็กน้อยอยู่หั่น
แม่น
แสดงว่าลูกหลานปู่เด้เนาะ
นั่นเด็ก
สิแม่นกุมารเด้เนาะ เจ้าเห็นน้ำลูกบ่
บ่ค่ะ
อันน้องคาดเห็นบ่
บ่
เห็นแต่น้องแค้นผู้เดียว
แม่น นั่นเด็ก บัดนี้เล่นไปเล่นมานั่นเด็กแม่
เอาน้ำให้หลานกินได้
เด็กเด็กเลยว่า889มันเลยว่าจังซี่ล่ะ
หืม
89
ว่า2ตัวหรือ3ตัว
บ่สองตัว89
บอกข่อยได้ยินว่า889
89
เพิ่นกระโดดขึ้นกระโดดลงบ่
แม่นค่ะ มาโดดขึ้นโดดลงฐานใต้ฐานเพิ่นนั่นล่ะ
ขึ้น เพิ่นได้เอาปิงปองมาเล่นบ่
บ่ค่ะ
แปลกเนาะ แต่ว่าตอนเช้าบ่อยากไปอยากไปตอนแลงเนาะ
แม่น
89หางเดียวบ่ได้เว้าเลข3ตัวเลย
แม่นค่ะ
แต่ว่าเพิ่นซี้ใส่แต่ว่ามีเด็กน้อยอยู่หั่น
แม่น มีเด็กอะ
คล้ายๆว่าเขาสิเห็นเพื่อนเขาเนาะ
แม่นค่ะ
เพราะว่าเด็กน้อยสิเห็นแต่ว่าผู้ใหญ่สิบ่เห็นแปลกๆเนาะ
โอ้
เฮ้ยกำลังอัดคลิปอยู่ บอก89หางเดียวแล้วน้าจอยได้ฝันต้องงวดบ่มื้อนี้เป็นวันที่6แล้วฝันบ่
บ่ค่ะบ่ทันได้ฝันเลย
แม่เจ้าก็บ่ทันฝันนั่นบ่
แม่นค่ะ
คือได้ยินข่าวว่าแม่แฟนเจ้าถือ
แม่นค่ะ
ได้ยินว่าเลขมา2ตัวแล้วคุยกับเพิ่นอยู่ได้ว่าอันใกล้ๆมือเอามาไว้ทาในเด้อเลข2 คู่เพิ่นว่าเพิ่นถือหลายอยู่ถือหลายเจ้าอยู่
แม่นค่ะ ได้ ได้มานำกันก่อนเลขออก3 มื้อนี่แหละ
น้าจอยก็บ่เว้าให้ฟัง
ก็เลยว่าโอ้สิมาหายามใดก็บ่ได้มาจักเที่ย
นานสิโทรเนาะ ข้าเจ้าบ่มีเวลามาจะโทรก็ได้
ค่ะ
โทรแบบว่าโทรให้คอยไปถ้าคอยไปบ่ได้ก็สัมภาษณ์กันทางโทรศัพท์ก็ได้แต่ว่าเราก็ว่าเราเสียมาไว้ทาอยู่
ค่ะ เราซื้อ442โตเดียว
แล้วว่าเราซื้อซี่เจ้าหรือหาเจ้าเนี่ย
สี่แล้วว่าได้42กับ4 4หยังบุเราได้มา
มันมีสองคู่แล้วว่าเลขมันจะมาสองคู่
แม่น แม่น เอ้าเราซื้อแต่เราซื้อเน้น42เลยเนาะ แม่นแล้วถือ200เงินกับลอตเตอรี่2ใบนั่นเดียว
แม่นแล้วได้ลอตเตอรี่2ใบแล้วก็ได้เอกชน200เงินแต่ว่าเราของซื้อเจ้าละ50มันใช่ไหม
แม่น
ซื้อ3เจ้า4เจ้า น้องแทนให้ FC โชคดีน้องแทนเด้องวดที่ผ่านมานี่น้องแทนให้792บ่มีคนโชคดีเลยเลขออก93แต้มเดียวนะคะ สรุปว่างวดนี้ไปซื้อสารกับปูขาว89
ครับ
แต่ว่าเลขน้องแทนนี่คันว่า92ก็บ่เป็น62เนาะก็ยังเป็น93ซื่อๆ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
บ่ยอมตีลังกาเนาะ
ค่ะ
แปลกอยู่เด้ แต่ว่า89เว้าก็เว้าได้ออกว่าหันโดนได้98แม่นบ่
แม่นค่ะ
ก็ออกได้คือเก่าเนาะเห็นบ่มันบอก90งวดนั้น พองวดถัดมาเฮาบ่ตามเนาะออก90เต็มๆแล้วโอ้ย
จับอยู่บ้าน
น้องแทนกินข้าวไป
ยังครับ
ให้ FC เจ้าดีนำเด้อ
ครับก่อน
เพิ่นเว้าไทยหรือเว้าลาวนะจอย
ครับ
โอ้ อันน่ะจอยเพิ่นเว้าไทยหรือเว้าลาว
บางครั้งก็เบาไทยบางครั้งก็เบาลาว
เขาเรียนศูนย์ไป
บ่ค่ะ ครับครับเดี๋ยวเอาให้
โอ้อยากได้โทรศัพท์ เพิ่นเล่นโทรศัพท์เป็นอยู่บ่ไอ้แบบ
แม่นค่ะ
น้อยก็เคลียร์โทรศัพท์เป็นพี่น้องเว้าทั้งไทยทั้งลาวเวลาเพิ่นไปสื่อสารกับปู่เพิ่นไว้เว้าไทยหรือเว้าลาว
เอาไทย
เอ้า
บ่เบาลาวจักเที่ย
บ่
แม่น
แปลกเนาะ
ลูกคนไทยแล้ว
บ่เอ้าบ่แม่น <laughs> เด็กน้อยไทยมาเกิดตินี่ โอ้ยตอนเจ้าคลอดเพิ่นบ่ได้คลอดอยู่นี่เนาะ
แม่นค่ะ
ไปคลอดอยู่จังหวัดอื่นแม่นบ่ แม่นศรีสะเกษหรือจังหวัดใด
มีลูกบ่เคยมีอยู่จังหวัดเจ้าของจักเที่ย
ไปเฮ็ดงานแล้วก็ไปคลอดอยู่พุ่น
ไอ้ใหญ่ไปได้ไอ้ใหญ่ได้อยู่ศรีสะเกษ ไอ้น้อยนี่ ได้อยู่อันร้อยเอ็ด
เป็นคนต่างถิ่นหมดเลย <laughs> บ่ได้อยู่กาฬสินธุ์ไปคลอดอยู่กาฬสินธุ์อยู่แต่ว่าไปคลอดอยู่ต่างจังหวัดหมดเลย แต่ว่ากลับมาบ่ได้เว้าภาษาลาวเลยเว้าภาษาไทยเลย
บ่ได้เว้าภาษาลาว
ให้ FC โชคดีนำเด้ออย่าเคลื่อนเด้องวดนี้เด้อ น้องแทน89ตรงๆเด้องวดเมื่อหันให้792เลขออก93พี่น้องเอ้ย
มีไหมล่ะ
อ๋อเพิ่นอยากได้โทรศัพท์
มีไหมล่ะ
โอ้ปัญหาโทรศัพท์
นั่นไปหาค่ะ
ให้ FC โชคดีน้ำเด้อลูกเด้อนะคะ แม่จอยแม่จอยน้องแล่นอยากขึ้นนั่งอ่ะนั่งนั่งนั่งมาให้ FC เห็นหน้าแล้วเร็ว ให้ FC โชคดีน้ำเด้อจะได้ค่าขนมเด้อลูกเด้อแทน
ดู ดู ขอบคุณครับก่อน
เอาบ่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 ปล่อยปล่อยปล่อยอ้าสรุปเลขน้องแทนเด้อพี่น้อง
เอาไปให้ข้าไป
89หางเดียวนะคะน้าจอยว่าเพิ่นย้ำ เพิ่นเว้าย้ำจักรอบกันนะจอย
สองรอบค่ะ
สองรอบบ่มีเลขสามตัว มีแค่สองตัวปล่อยปล่อยปล่อย เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แต่ว่าเขาจะบ่เขียนกันให้เนาะ
ค่ะ
ให้เพิ่นซื้อขึ้นซื้อลงเอาเนาะ
ค่ะ
หรือเพิ่นสิซื้อ86ก็แล้วแต่เนาะเพราะว่าเลขน้องแทนส่วนมากมันก็บ่ค่อย
ค่ะ
กลับหัวหรือจังใด
ค่ะบ่ค่อยกลับดอก
มันมีงวดหนึ่งอยู่เด้
อืม
ที่ว่า19ออก16อะ
แม่
จำได้บ่
จำได้ค่ะ
ที่เพิ่นว่า19น่ะมันเลยออก16น่ะ
แม่
ออก16แล้วก็ออกเดี๋ยวเด้อ16ล่างบ่หรอไอ้11มันสิมี16 17งวดหนึงอะ 116บนข้างล่างออก 17งวดนั้นน้องแท่นบอก19เด้
แม่ ค่ะ ค่ะ แม่ค่ะ
เนาะ
แม่
ก็ต้องเขียนกัน แต่ว่าใกล้ๆมือก็สิถามอีเด้อเพื่อเพิ่นบอกสามตัว
ค่ะ
ตัวกันแค่86กัน กัดหัวนั่นนะจอย
ค่ะ
เจ้าเอาเลขสองคู่นี่ไปเสี่ยงให้ได้เด้อ
ค่ะ
เสี่ยงเบิ่งถ้าเพื่อฝันดีแล้วข่อยก็จังสิสัมภาษณ์นะเพื่อน้องเขาบอกเลขสามตัวโค้งสุดท้ายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สรุปว่าน้องแท่นนี่บอกหางเดียวเด้อค่ะ89แล้วก็เฮากับกันให้แค่86เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยพ่อแม่พี่น้อง FC พิจารณานะคะก็บ่รู้ว่าจะเป็นครึ่งวันที่ผ่านมาบ่เพิ่นบอก92เลขออก93นะคะ ขอบคุณน้าจอยหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาแบ่งปันให้ FC โชคดีแนวทางของน้าจอยนะคะ
ค่ะ
พ่อบ้านไปเฮ็ดงานบ่
ถ้าไปเห็นเลย
อ๋อไปก้านี่บ่
แม่ค่ะ
ไปกะกลางคืน
แม่ ไปเฮากลับบ้านกัน
พูดมากไปคำๆกับยุ่งหลายบ่อยู่ในดอน
หลาย
ไมโลบอกไมโล บนว่างหันเพิ่นก็ขึ้นอยู่ได้ขึ้นรถลงข้างหน้าก็บ่ได้ตั้งกล้องนะบอก93เฉยเลยทะเบียน9301เอาไมโลไปเลี้ยงบ่น้องแทน เอาไมโลไปเลี้ยงน้ำบ่
<laughs>
เอาให้ไมโลไปอยู่น้ำเด้อ
เด็ก
อยู่เฮียนจะมียักษ์โตแมว
มีตัวเดียว
แมวบ้านมันบ่
แมวบ้าน แมวเก็บมาเลี้ยง
นี่
ตัวแม่ตัวเถิง
คนเอามาถิ่มไว้
ก็เลยมาเลี้ยง
ให้ใจตัวเถิงตัวแม่
อันตัวเถิก
อันนี้แมวเอามาจากสารคาม เอานุ่นเอามาจากมหาลัยตอนนี้
ก็เลยเอาบางอย่างเป็นสูตรไปใช้ร่วมกัน
อีสามสีมันตาย
ได้เหลือตัวเดียวมันบ่
แม่น เหลือแต่ตัวสมๆสามสีมันไป
โอ้ยเบิ่งในเพิ่นยังเคลียร์โทรศัพท์เป็นเด้อพี่น้องอ๋อเพิ่นเบิ่ง TikTok
ตื่น
แพนคือเจ๋งแต่ว่า
ครับ
ขี้อ่อน
เชอรี่เป็นคนที่กินเยอะมาก กินแบบว่าไม่หวัดไม่ไหว กินทุกอย่างที่ขวางหน้า แต่มาเจอตัวนี้ค่ะ อาหารเสริมคุมน้ำหนักของลานิดานะคะ ตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ทำให้เชอรี่กินเยอะขนาดนี้ได้โดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรเลย ลดกระชับทุกสัดส่วนเร่งเผาผลาญ burn ไขมันนะคะ แล้วก็ลดความอยากอาหารด้วยบล็อกแป้งบล็อกไขมันกินอะไรก็ได้ตามความต้องการของเชอรี่แล้ว ตัวนี้นะคะ สั่งซื้อได้ที่ LINE แอดเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเชอรี่จะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะ ไปหาซื้อกันดูนะคะ ตัวช่วยสำหรับสายกินห้ามพลาดเลยค่ะ